รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
และนี่คือรายการวาไรตี้ที่แซ่บสุดในสามโลกสามแซ่บ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
พิธีกรพิธีกรสวัสดีค่ะ
สวัสดี
โอ้ยวันนี้เราเราดูเด็กพอหรือยัง ฟังเรารู้เรื่องหรือเปล่า
เดี๋ยวนะคะซิสซิสซิสกำลังจะหมายถึงอะไรนะคะ
คือวันนี้เราอัปเด็กพอหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ไม่ฟังไม่รู้เรื่องเลยก็
เออใช่
เหนื่อยแล้วนะเนี่ย
อ่ะเด็กเด็กเด็กเดี๋ยวนะแล้วเราจะเด็กไปทำไมกันนะ
โอ้ยแขกรับเชิญวันนี้ต้องพูดเลยนะเสียวท้องน้อยเลยอ่ะ
ขนาดนั้นเลย
เดี๋ยว เอาชัดๆ ตกลงแล้วเราอยากเป็นเด็ก หรือเราอยากมีแฟนเด็ก
อ่ะเราอยากเป็นเด็ก
แหมอยากได้แฟนเด็กแฟนตีอย่างนี้ใช่ไหม
ตีอินเตอร์อย่างเงี้ย
ไม่ยอมบอก
มีเหรอมีเหรอมีในสต็อก
แม่แม่จะช่วยพวกเราได้เหรอคะ
อ่ะก็เดี๋ยวจะช่วยได้พอได้พอได้พอดีว่าแบบเออก็จะแบบพอที่จะแบบอืมแบบคลุกคลี
คลุกคลีเด็กเหรอคลุกคลีเด็ก เห็นไหมพอพูดจะเป็นเด็กทุกคนลิ้นเปรี้ยหมด
คือจริงๆก็คือเป็นเพื่อนที่มหาลัยเราเอง
เดี๋ยวเพื่อนมหาลัย
เพื่อนมหาลัยเราเอง
เดี๋ยวเรียนปริญญาโทเหรอเดี๋ยวปริญญาเอกถึงเจอกันเนี่ย
ก็รุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกัน
เออ
ยังต่อไปได้อีกนะ
ใช่เพื่อนๆออกมาเลย
เพื่อน เต้นอยู่เต้นอยู่ เฮ้ยเฮ้ยสิท่า
เอาเพลงขอปรบมือต้อนรับนะคะ เพื่อนต้าเหนิงกัญญาวีนะคะสกายวงรวีนะคะแล้วก็น้องต่อธนภพค่ะ
สวัสดีครับ
นี่เพื่อนมาดูกันหน่อยนะว่าแบบ แอฟกับป้าแมน
โอ้ยอย่าเรียกป้าดิโอ้โหเฮ้ยเฮ้ย
มีเพื่อนขนาดนี้ทำไมไม่พา
พอเด็กเขาออกมาเนี่ยเรียกฉันป้าเลยนะโอ้โหตัดอนาคตเลย
พอจะเข้าแกงได้ป่ะพอจะเข้าแกงได้ป่ะ
ต้องเต้นเป็นไหมหรือยังไงเวลาแก๊งเนี่ยเวลาจะมีสมาชิกก็ต้องยังไงฮะสมาชิก
ให้ประธานเป็นคนตัดสินแล้วกันค่ะ
คุณเป็นประธานคุณต้องเต้นเก่งไหนดู step สักนิดหนึ่งสิ music มา เฮ้ย นี่คือท่าเต้นประธานเหรอ
นี่คือเห็นนะว่าคิดผล
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่ I can't believe it
เพลงเมื่อกี้อาจจะยังไม่โดน
ครับผม
เอาเพลงใหม่มาค่ะ
ไอ้จ้ามาซอยปีแน่
เอาแม่แล้ว
เชิญเชิญเชิญตามได้เลย
เราต้องเต้นแบบหน้าตาย
ใช่ใช่ เออเออ
สรุปฉันเต้นคนเดียวแม่อ่ะยังไง
คุณไม่เดียวดายคุณไม่เดียวดายเพราะคุณพายุเขาเล่นดีจริงๆ สุดยอดคุณพายุคุณได้เป็นคุณได้เป็นพิธีกรต่อไปตกลงฉายาประธานมาจากไหนในเมื่อคุณเต้นอะไรไม่ได้แต่ก็เพลงเลยคุณตะกาย
ฉายานี้ครับฉายานี้มาจากตอนที่เราจะทำ เอ็ม วี ครับเขาก็เลยเกิดความคิดที่จะให้นักแสดงเข้ามาเต้นด้วย
ครับผม
ใช่แล้วก็เกิดการคัดเลือกว่าคนไหนเต้นได้หรือเต้นไม่ได้
อ๋อเขามีการคัดเลือกด้วย
ใช่ครับถ้าใครเต้นได้ก็จะแบบได้ลายเต้นเยอะ
ๆอ๋อแล้วคุณยังไงครับ
ผมเป็นโฟกัสของ เอ็ม วี ครับผม
คือ
ไม่จริง ซี อี โอ คือเป็นโฟกัสเพราะว่าเขาดูภาพรวมไง
อ๋อ
เป็นคนมี vision
ครับผม
แต่ถ้าจากที่สังเกตเมื่อกี้เขาโยกผิดจังหวะด้วยนะคะ
ค่ะค่ะ
อย่าอย่าอย่าพูดไปคนนี้สนใจเข้านาดาวแดนซิ่งไหมครับ
ไม่เป็นตัวหนึ่งนะ
ลองดูสิถ้าดนตรีขึ้นอีกครั้งหนึ่งเชื่อไหมว่าเขาอ่ะก็เต้น
ไอ้จ้า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย
แม่เต้นด้วย
เอาละ เฮ้ยเฮ้ย
ยืนหนึ่ง
พูดเลยว่าเออช่วยรับค่าตัวของพวกเราไปทั้งหมดค่ะ เก่งมากค่ะคุณ
อ่ะว่าบาปแต่ว่าก่อนเข้าวงการนะคะพวกคุณทั้งสามคนเนี่ยมีนิสัยอย่างหนึ่งที่คล้ายกันก็คือขรึมมาก
สังคมแบบค่อนข้างแคบค่ะ ไม่ค่อยแบบได้ entertain คนอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วอะไรที่มาทำลายกำแพงพวกคุณคะ
เงินทำลายกำแพง
เราพูดตรงเลย
ชอบต้าเหนิง
ถ้าผมว่ามันคือเรื่องงานมากกว่าหมายถึงว่าถ้าเราถ้าเราข้ามไปไม่ได้เราก็จะไปต่อไม่ได้
อ๋อโอเคคุณล่ะคะคุณสกาย
ผมเหรอครับผมก็การเข้ามาเป็นนักแสดงเนี่ยครับ
ครับ
ใช่ครับพอเข้ามาแล้วเหมือนเราแบบเราจะอยู่นิ่งๆขรึมๆแบบเดิมก็ไม่ได้ทำอะไรที่มันแบบว่าต้องเข้าสังคมต้องแบบว่าเจอแฟนคลับทำงานสื่อสารกับคนในกองเงี้ยเราจะเงียบเหมือนเดิมก็ไม่ได้ก็ต้องแบบว่ามีการพัฒนาตัวเอง
ครับเข้าใจ
เราคิดว่าหลายๆคนคงอยากรู้แล้วแหละว่าทั้งสามคนมาสนิทกันได้ไงคะ
จริงๆทุกคนในค่ายสนิทกันหมดเลยค่ะเพราะว่าพอตอนแรกเราคนน้อยๆค่ะเราก็จะคุยกันหมด แล้วก็พอรุ่นแรกอ่ะจะต้องแบบดูรุ่นต่อไป รุ่นที่สองก็จะดูรุ่นสามอะไรอย่างเงี้ยค่ะพออย่างงี้ก็จะทุกคนก็จะจะสนิทกันหมด
แต่เหมือนอยู่ในค่ายเราก็จะแบบมีกิจกรรมได้เจอกันแบบว่าไป outing บริษัทอะไรเงี้ยก็ได้เจอกัน
ตอนนี้นะคะเราก็รู้จุดเริ่มต้นของแก๊งนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปนั่งเมาส์กันต่อดีกว่าค่ะ
อาเชิญค่ะพวกเรา
อ่าเรามาต่อกันเลยนะคะ ต้องบอกว่าทั้งสกายทั้งต้าเหนิงเนี่ยทั้งสองคนบอกว่าชื่นชอบต่อมาก
โอ้
ชอบมากขนาดว่ายกให้ต่อเป็นไอดอลเลยทำให้อยากเข้าวงการเนี่ย
ขนาดนั้นคุณโอ้โห ได้รับการยอมรับขนาดนี้นะคะรุ่นพี่รุ่นหนึ่งนะคะฮะ
ครับจริง ๆ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งครับเป็นยุคที่เขาเรียกว่า
โอ้ โหมันมีอยู่ช่วงหนึ่ง
ใช่
แค่ช่วงเดียวนะ
เขาเขาเรียกเอ่อยุคนั้นว่า hormone fever ครับ
อ๋อ
ตัด skinhead
นี่
นี่ใช่ครับ ก็จริง ๆ แบบว่าเพื่อนหลายคนในกลุ่มเนี่ยตัดผม skinhead เพราะว่าพี่ต่อ
อ่า
ใช่เป็นไอดอลขนาดนั้นเลย
ส่วนเราล่ะเราอ่ะ
ผมก็ตัด
จริงเหรอ
ตัดเหมือนกันใช่
พอมาเจอตัวจริงแล้วเป็นไงคะ
เอาจริง ๆ พี่พี่ต่อเป็นคนแรกๆที่แบบมาชวนผมคุยเพราะตอนแรกเข้ามาเราจะรู้สึกว่ามันเอ่อเก่งๆ แล้วก็แบบว่าเป็นพี่ใหม่
ค่ะ
ใช่เป็นหนึ่งหนึ่งในหนึ่งในผู้ใหญ่ที่มาชวนผมคุย
โอ้โหผู้ใหญ่
เป็นผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่
อ่ะส่วนต้าเหนิง
ของหนูจะเป็นตอนที่แบบเหมือนมารู้จักกันแล้วค่ะ เพราะว่าตอนหนูเข้ามาแรกๆอ่ะเราก็ยังไม่ได้รู้จักใครเลย แล้วก็แบบเหมือนมันเริ่มจากศูนย์ค่ะ
ค่ะ
พี่ต่อเป็นรุ่นแรกในนั้นไม่กี่คนที่แบบพยายามมาช่วยเรา แล้วก็พยายามชวนคุย แล้วก็แนะนำแบบการทำงานการใช้ชีวิตในกองต่างๆอะไรเงี้ยก็จะเป็นเขาคอยช่วย
คุณดูเป็นคนมีน้ำจิตน้ำใจกับรุ่นน้องที่เพิ่งเข้าวงการ
อย่างอย่างของสกายอะคือเข้ามาเขาจะมีความคล้ายกับผมมาก คือตอนที่ผมเข้ามาปีแรกอะฮะ
ค่ะ
มันผมก็เป็นคนแบบไม่คุยกับใครเลย
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบเป็นยกพี่เต๋อพี่ซันนี่มาเล่นมุก
อ๋อ
ชวนคุย
อ๋อ
แล้วตอนนั้นรู้สึกว่าเราละลายได้จากตรงนั้น
อ่า
แล้วตอนตอนนั้นเจอสกายอะ
อ่า
ก็ไม่มีใครคุยกับสกายนะช่วงแรกๆ
ใช่
แล้วผมมารู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนเห็นตัวเอง
อ๋อ
เออ ก็เลยเริ่มที่จะแบบเข้าไปคุยแบบตั้งแต่เรื่องอะไรเกมวะเริ่มถามเรื่องเกมถาม
อยู่บนเรืออยู่บนเรือไป outing กัน
ใช่
แล้วมาชวนคุยเรื่องเกม
อ๋อ
แต่ว่าทั้งเหนิงแล้วก็ต่อเนี่ยบอกว่าเห็นพัฒนาการของสกายก็คือว่ามีความเป็นมนุษย์มากขึ้นนี่หมายความว่ายังไง
เขาเขาเพิ่งเริ่มคุยกับคนเมื่อไม่กี่ปีมานี้เองเพราะเขาไม่รู้ว่าเขาจะคุยกับคนอื่นยังไงเวลาที่เขาเจอคนใหม่ ๆ อะไรอย่างเงี้ย
เป็นคนมีเป็นคนมีกำแพงเวลาเจอคนแปลกหน้า
อ่า
ใช่ แต่ว่าแบบว่าเดี๋ยวนี้ก็คุยได้คุยได้มากขึ้น
introvert แหละเราเข้าใจเราเข้าใจนาย
ผมได้ฉายาเวลาอยู่ในห้องเวิร์กช็อปว่าเป็นเมาคลี
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าไม่ไม่คุยกับใครแล้วก็เป็นคนที่แบบแสดงความรู้สึกที่ตัวเองรู้สึกอยู่ไม่ได้
อ๋อ
บอกบอกบอกไม่ได้ว่าตอนนี้เรารู้สึกยังไง
Express ออกมา
แต่ตอนนี้ดูเปลี่ยนไปเยอะนะ ตอนนี้เขาเป็นแบบน่ารักตลกมีมุก
อ่าโถ
ครับผมขอบคุณครับ
แล้วในสามคนนี้ใครตลกสุด ใครมีมุกสุด
อุ้ยต้องคนนี้แล้ว
เบาเบา
เบาที่สุด
คนนี้แล้ว
แพรวๆเนาะเขาเป็นคนตลกมีมุกแพรวๆจริงไหมคะ
อืม
น่ารัก
แต่ว่าทุกคนเนี่ยรู้จักต่อจากภาพนี้เลย
โอ้ยดี
อันนี้ช่วง สิบเก้า
อุ้ยตอนนั้นยังผอมเนี่ยติดกระดูกเลยผอมมาก
โอ้โหแต่
ตอนนี้คุณอ้วนเหรอ
ตอนนี้ขึ้นมา สิบสองโลครับ
ถามจริง
ใช่
บวก สิบสอง โลสิบวก สิบสอง โลแล้วเป็นไง
อ่ะบวก สิบสอง โลแล้วก็บวกข้างๆไปอีกประมาณ หกสิบ โลด้วยอ่ะให้เนี่ย
เฮ้ยอันนี้ไม่อันนี้ช่วงเดียวกัน
เฮ้ยเหรอ
ใช่
ชะนีข้างๆดูหิวมากเลย
ข้างๆคือใคร
ใครล่ะครับ ดูดีๆครับ
อยู่ในกองเป็นไงบ้างครับ
คือตอนที่ทำงานด้วยกันคือเขาก็น่ารักเขาก็ต้องเป็นฝ่ายแบบเข้าหาก่อนอะไรแบบ
ผมดูจากสายตาพี่แอฟผมว่ามันมีเรื่องที่มันพูดไม่ได้ตรงนี้ใช่ไหม
โอ้โห คุณสกายครับตั้งแต่นั่งมาตอนนี้ดีสุดเลยครับ
จริงๆแล้วคนที่ปล่อยมุกเก่งที่สุดผมว่าไม่ใช่ผมนะเนี่ยคนนี้แหละ
จริงเหรอ
ชอบมุก
แต่ฉันเชื่อนะเพราะว่าฉันก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะ
หลายดอก
ก็เซอร์ไพรส์หลายดอกเหมือนกันนะ